สวัสดีครับชาวราศีพฤษภยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นคิดยังไงสำหรับตัวคุณกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยนะครับ ก็ฝากสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอด Line ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอเราก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เรามาดูกันว่าเขาคิดยังไงสำหรับตัวคุณกันบ้างไพ่ใบแรกนะครับเป็นไพ่ราชาถือไม้เนาะราชาถือไม้แปลว่าตอนนี้เขาค่อนข้างดูมี passion มีความรู้สึกกับในเรื่องของสิ่งต่างๆที่อาจจะเริ่มสะสมเพิ่มพูนกับในเรื่องของศักยภาพกับความรักความสัมพันธ์ที่มีต่อตัวเราเองมากขึ้นเหมือนเขาค่อนข้างดูแบบมองอะไรแล้วมองการไกลมากกว่าปกตินะครับเขาอาจจะมีแนวความคิดในเรื่องของการคิดการตัดสินใจเนี่ยในระยะ long term คำว่าในระยะ long term แปลว่าเขาอาจจะมีแนวความคิดในเรื่องของการที่ช่วงในปัจจุบันนะครับมันอาจจะยังไม่ได้แบบเหมือนตอบรับตอบโจทย์ในสิ่งที่คุณรู้สึกได้แบบสัมผัสได้แบบว่าเฮ้ยเขารักเราเขาชอบเราเขาแบบมีอนาคตกับเราขนาดนั้นนะครับเพราะว่าตามจริงแล้วเขาอาจจะไม่ได้มองในระยะสั้นนะเขาอาจจะมองในระยะยาว long term กว่านี้แต่เราก็ต้องพยายามปรับในเรื่องของมุมมองตามเขาไปด้วยนะครับเพราะการที่เรามาดูไพ่ว่าเขาคิดยังไงเราต้องปรับเราต้องเปลี่ยนเราต้องดูตามสถานการณ์กับที่ไพ่บอกด้วยมันถึงจะสอดคล้องกันและกันที่ดีนะครับไม่ใช่ว่าแค่มาส่องอย่างเดียวแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็อยากจะบอกว่าเราต้องเอาไปปรับด้วยนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยจะไม่ได้บอกมาแบบเฮ้ยมา commitment กับเราในช่วงแบบนี้นะครับมันอาจจะต้องดูไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับมันถึงจะมีโอกาสดีๆเข้ามาถามว่าเขายังรักเราไหมเขายังอยากเป็นคู่กับเราไหมแน่นอนนะครับยังมีโอกาสมันมีไพ่แบบนี้เลยสองถ้วยมาแปลว่าตัวเขาเองเนี่ยค่อนข้างที่จะ ยังมีความรู้สึกที่ดีกับตัวเรานะครับชอบเรารักเรามีความรู้สึกที่มันเป็นแบบอะไรที่ยังเป็นสิ่งที่เขายังคิดว่าเรายังเป็นคู่เป็นคนที่ดีเป็นคนที่ตอบโจทย์เป็นคนที่ใช่สำหรับตัวเขาอยู่นะครับเขายังรักคุณเหมือนกับที่คุณรักเขานั่นแหละแต่เขาอาจจะไม่ได้แสดงออกมาแบบ เขาเรียกว่าแบบชัดเจนนะว่าแบบเออเขาชอบเราเขารักเราแบบนั้นแบบนี้หรือเขาไม่ได้แบบหวานกับเราขนาดนั้นเขาอาจจะเขาอาจจะแบบเหมือนกับทำเป็นแบบในๆนิดนึงอะไรแบบนี้นะครับถามว่าแล้วทำไมเขาไม่แสดงออกมาให้เห็นไปเลยว่าเขารักเขาชอบเราอยู่ล่ะอะไรแบบนี้บางคนอาจจะมีความสงสัยใช่ไหมครับจริงๆแล้วมันเป็นรายละเอียดบุคคลซะมากกว่านะครับบางทีเขาอาจจะรักเขาอาจจะชอบเราแต่เขาอาจจะไม่ได้แสดงตัวแบบเปิด เปิดแบบโจ่งแจ้งขนาดนั้นก็ได้ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าบางครั้งอ่ะมันก็อาจจะมีความกดดัน บางครั้งมันก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของความรู้สึกอะไรหลายๆอย่างที่อาจจะแบบยังไม่สามารถที่จะบอกคุณได้แบบเต็มปากอ่ะประมาณนั้น อันนี้ก็ต้องพยายามอดทนไปก่อน เพราะว่าอย่างที่บอกว่าจริงๆเขาก็ยังรู้สึกดีกับเรานะครับ น้อยสุดเขาก็ยังรู้สึกดีกับเรานะ มากสุดเขาก็คือยังรักเราอะนะครับ มันแล้วแต่สถานะว่าเราคบกับเขามานานหรือยังนะ อะไรประมาณนี้ คือเอาง่ายๆว่าจริงๆเขาคือแทบจะมีแพลนในเรื่องของการที่เขาอยากจะมีงานมั่นหมายงานมงคลสมรสงานวิวาห์ได้เลยนะ แต่ผมอยากจะบอกว่า ชาวพิจิก อ่าไม่ใช่ชาวพิจิกเป็นดาวคู่ของชาวพฤษภนะครับ คือต้องรออีกนิดนึงเนาะ เพราะว่าตอนนี้คือดาวพฤหัสบดีเนี่ยต้องโคจรทับลัคของชาวพฤษภแล้วเล็งกับพิจิกก่อน แล้วจะทำให้ความรักของคุณนั้นลงตัวได้มากกว่านี้นะครับ ก็คือถามว่าช่วงไหนล่ะ คือเอาจริงๆนะครับ ที่มันจะมีผลมากๆจริงๆ น่าจะเป็นช่วงประมาณ หลังสงกรานต์นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คือปีหน้าเนาะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะ successful ที่สุด แต่ตอนนี้มันก็อาจจะดีในระดับหนึ่งแล้วแหละ เริ่มมีการพัฒนา มีการเติบโตที่ดีละนะครับ รอ เพราะตอนนี้ดาวราหูออกไปจากดาวพฤหัสบดีแล้วนะ เพราะว่าดาวราหูไปตกในเรือนลาภะทำให้คุณมีโอกาสที่ดีนะครับ ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่อึดอัดมานานเริ่มดีขึ้นนะครับ แบบนี้เป็นต้นเนาะ เลยมีความรู้สึกว่าเขาเริ่มเปิดรับเปิดกว้างกับเรามากขึ้น อะไรที่มันดูมีปัญหาอะไรที่มันดูแบบเรารู้สึกผิดหวัง รู้สึกเครียด รู้สึกกังวล รู้สึกแบบไม่โอเคในอดีตอะเหมือนกำลังจะมีโอกาสของการเปลี่ยนแปลงเข้ามาในทิศทางที่ดีขึ้น เพราะว่าอะไรครับเขาอาจจะทำให้ตัวคุณเสียใจนะจากห้าถ้วยเนาะ ทำให้เขาแบบเหมือนกับว่าเคย เคย อ่า คอมมิตเมนต์กับคุณ บางคนอาจจะเคย คอมมิตเมนต์กันมา หรือบางคนอาจจะเคยแบบเปรยเปรยเรื่องของงานแต่ง หรืองานมั่นกันอะไรแบบนี้ แต่พอมาถึงเอาจริงแล้วมันอาจจะยังแบบไม่ค่อยเป็นรูปธรรม มันก็เลยเริ่มมีแบบช่องว่างแล้วก็ทะเลาะกันบ้างอะนะครับ ใบเนี้ย Five of อ่า Five of Swords เนอะ มันก็อาจจะทำให้เกิดมีปัญหากันบ้างในเรื่องของความสัมพันธ์ ก็เลยทำให้ต้องพักหรือพับโครงการไปก่อนในเรื่องของการแบบเนี้ย หรืออาจจะเลื่อนไปก็ได้ มันอาจจะทำให้ชาวพฤษภเริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะ ยังไง หรือว่ายังไง คือมันเริ่มมีความรู้สึกสงสัยเข้ามาในความรู้สึกแล้วว่าตกลงแล้วคุณยังรักฉันไหม ตกลงแล้วคุณยังอยากแต่งไหม ตกลงแล้วคุณยังอยากมั่นไหม ตกลงคุณอยากคอมมิตไหม มันเริ่มมีความรู้สึกไม่มั่นใจและก็ลังเลในเรื่องของความรู้สึกไปเลย มันทำให้คุณสูญเสีย mindset เลยนะครับ กับในเรื่องของมุมมองทัศนคติกับความรัก มันทำให้เราค่อนข้างดูจมแล้วก็อึดอัดอยู่กับความรู้สึกที่อาจจะดูไม่ตอบรับตอบโจทย์หรือเปล่า แบบนี้เป็นต้น The Hangman นะครับ แบบเออไม่พร้อมทำไมก็ไม่ไม่บอกตั้งแต่แรกจะได้ไม่ต้องแบบมาทำให้มีความหวัง บางคนชาวพฤษภอาจจะคิดแนวนี้เนาะ แล้วเราก็จมอยู่ในกับความรู้สึกกับความทุกข์ใจตรงนั้น ที่เขาได้แบบเหมือนวางระเบิดให้เรา แล้วเราเขาก็ นะเขาก็แบบเดินห่างออกไปจากเราอะมันเหมือนเขาค่อนข้างดูไม่มั่นใจกับความสัมพันธ์แล้วหรือว่ายังไงอะไรแบบเนี้ยหรือมีคนอื่นอะไรแบบเนี้ยมันเริ่มทำให้เรามีความรู้สึก mindset ที่ติดลบแล้วก็ดำดิ่งอยู่กับปัญหาเหมือนแฮงแมนเห็นไหมครับถูกห้อยหัวอยู่แบบนั้นน่ะมันเหมือนเราดำดิ่งอยู่กับปัญหาอะไรแบบเนี้ยแล้วเราก็จมอยู่กับความรู้สึกแล้วเราถามเขาทุกๆครั้งเราก็มักจะมีอารมณ์มีความรู้สึกที่ขัดแย้งกับเขาหรือเขาอาจจะขัดแย้งกับเราประมาณนั้นเหมือนเราแบบ เหมือนเขาบอกว่าเขาก็บอกไปแล้วไงว่ายังไม่พร้อมขอเลื่อนแบบนั้นอะไรแบบเนี้ยเขาก็เหมือนเราไม่เข้าใจเขาแต่ตามจริงแล้วอะเราถูกแบบ ใจเรามันพังอะเนาะเออเหมือนใจเรามันพังไปแล้วอะถึงแม้จะไม่ได้ล้มเลิกแต่มันมี mindset ที่ติดลบไงมันก็เลยทำให้ชาวพฤษภอาจจะมีแนวความคิดประมาณนี้หรือเปล่านะครับอันนี้ไพ่เขาชูมาในเรื่องของแบบนี้เนาะแต่ถามว่าแล้วตกลงเขายังจะแบบรักหรือแต่งงานไหมก็ตอบไปแล้วในช่วงแรกนะครับว่ามันมีสองถ้วยนะครับแล้วก็มีไพ่ใบนี้อยู่ ก็คือไพ่ Three of Cups มาแปลว่ามันก็ยังมีโอกาสที่จะมีงานเฉลิมฉลองงาน วิวาห์สมรสข่าวดีอะไรแบบนี้เป็นต้นแต่อย่างที่บอกว่ามันอาจจะต้องรอแล้วก็เลื่อนไปจนถึงในช่วงประมาณเมษายนนะครับมันถึงจะมีข่าวดีมากกว่านี้แต่ตอนนี้มันก็เริ่มมีข่าวดีไกลๆเพราะเหมือนเขาค่อนข้างดูแบบมาใส่ใจมาโอเคกับเราดีขึ้นหรือมาชดเชยในสิ่งดีๆนะครับให้กับตัวเราเองมากขึ้นอาจจะแบบเหมือนพาเราสบีดพาเราหวานขึ้นนะครับแบบเขาค่อนข้างอาจจะดูอาจจะดูเหมือนรู้สึกว่าตัวเองผิดหรือเปล่านะก็เลยหรือรู้สึกว่าคุณมันดูไม่โอเคกับความสัมพันธ์เขาก็เลยอาจจะแบบเรียกความเชื่อมั่นโดยการที่อาจจะพาเราไปดินเนอร์พาเราไปเที่ยวพาเราไปเปิดหูเปิดตาพาเราไปแบบ ฮันนีมูนอะไรใดๆแบบนี้ก็ได้อันนี้เราก็ไม่รู้รู้แต่ว่าเขาจะพยายามทำให้ตัวคุณเองนะครับเอ่อมีความรู้สึกที่แบบว่าผ่อนคลายหรือว่าพยายามแบบมีความรู้สึกที่ดีขึ้นกับในเรื่องของมุมมองทัศนคติกับความสัมพันธ์อะไรแบบเนี้ยเพราะมันมีสามถ้วยมันก็จะเหมือนอาจจะมีข่าวดีไกลๆเริ่มมีแพลนว่าจะมีโอเคเขาอาจจะแบบว่าตกลงปรงใจกันในช่วงเนี้ยช่วงเนี้ยมากขึ้นอะไรเงี้ยนะครับประมาณนั้นเนาะก็อยากจะบอกว่าปล่อยวางความรู้สึกตรงนั้นไปอีกสักหน่อยหนึ่งเนาะก็คือเป็นไพ่ใบนี้เลย The Star The Star เนี่ยแปลว่าความรู้สึกที่ปล่อยวางความรู้สึกของการถ่ายเทพลังงานนะครับเทพีคนนี้กำลังถ่ายเทพลังงานออกทั้งสองด้านมันแปลว่าอย่าเนกาทีฟเกินไปอย่าคิดหรืออย่าเพิ่งแบบ จินตนาการเกินไปว่าแบบเฮ้ยเขาแบบเลื่อนแต่เขาจะไม่แต่งเหรอหรือยังไงหรือเขามีคนอื่นหรือเขาไม่ไว้ใจอะไรยังไงมันอาจจะทำให้เราแบบคิดเยอะวิตกกังวลก็ได้คือไม่ใช่แค่งานแต่งแต่ว่า commitment ก็ได้เหมือนกันนะครับบางคนอาจจะแบบว่าเออจะ commitment แต่ทำไมเขาเลื่อนเขาแบบเออเขาแบบรู้สึกว่าอยู่ดีก็บอกว่าขออยู่คนเดียวก่อนสักพักนึงเนาะเดี๋ยวค่อยแบบ คอมมิตกันอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราแบบไม่โอเคไงอันนี้เราก็ต้องฟื้นฟูภาวะจิตใจอารมณ์ความรู้สึกของเราให้มากขึ้นกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งนะครับเนาะประมาณนั้นก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันเพราะว่าความรู้สึกของคนเรามันก็ต้องเยียวยากันเนาะแต่ว่าถ้าเกิดเขายังสม่ำเสมอเขายังดีเขายังชดเชยหรือเขายังแบบ สร้างความมั่นใจให้เราอันนี้ก็อย่าเพิ่งไประแวงหรือสงสัยจนเกินไป หรืออย่าเพิ่งไปติดลบกับเขาจนเกินไปเลยเพิ่งไปมีปัญหากับเขามากเกินไปเนาะถ้าเกิดเขายังชดเชยให้กับตัวเราโดยการที่แบบยังดีกับเราหรือยังบอกรักเรายังอะไรเราก็จริงแต่ว่าเขาอาจจะเลื่อนอะไรเงี้ยก็ให้เวลาไปอีกสักพักหนึ่งแล้วกันรอดูสถานการณ์ไปก่อนแล้วกันนะครับเนาะประมาณนี้เราก็ต้องพยายามอดทนอดกลั้นนิดนึงเนาะราชินีถือเหรียญราชินีถือเหรียญเนี่ยแปลว่าตัวเราเองก็ต้องพยายามอดทนอดกลั้นกับสถานการณ์เนาะบางทีปัญหาสิ่งต่างๆมันอาจจะแบบ เกินการควบคุมที่เราจะควบคุมมันได้อะเพราะว่าบางครั้ง relationship เนี่ยมันยากตรงที่ว่าเราต้องประคองคู่ของเราไปด้วยมันมันจะแบบว่าไม่ได้แปลว่าเราตัดสินใจคนเดียวแล้วมันจบไงถูกไหมครับมันต้องตัดสินใจทั้งสองฝ่ายมันถึงจะทำให้ความรักนั้นมันมั่นคงที่ดีได้อันนี้ก็ต้องใช้ความอดทนวิริยะเลยนะครับราชินีถือเหรียญมาต้องอดทนอดกลั้นนิ่งเงียบสงบนะครับมันถึงจะทำให้ทุกอย่างดูโอเคกว่านี้นะแล้วก็พยายามรักตัวเองให้มากด้วยนะบางทีการรักตัวเองอ่ะมันจะเป็นคุณค่ามีเสน่ห์มากๆกับในเรื่องของความรู้สึกนะครับเพราะเขาจะมีความรู้สึกว่าแบบอืมอย่างน้อยเขาก็เลือกคนถูกแหละนะครับอะไรประมาณนี้นะครับ ก็อยากจะบอกอีกนิดนึงว่าบางทีเราก็ต้องพยายามอดทนต่อสู้ดิ้นรนนะครับบางครั้งอะไรที่มันเป็นในเรื่องของสิ่งที่เราอาจจะแบบไม่สามารถ control กับในเรื่องของความสัมพันธ์ได้แต่สิ่งที่เรา control ได้คือใจของเราเราต้องพยายาม control คืออยากจะบอกหลายคนเนี่ยมักจะไป control ความสัมพันธ์จริงๆเราต้อง control ใจตัวเองให้ได้ก่อน นะครับจุดที่ยากที่สุดในความสัมพันธ์คือใจของตัวเราเองไม่ใช่ความสัมพันธ์เลยผมอยากจะบอกนะครับเราอย่าไปโฟกัสผิดจุดเราชอบไปโฟกัสความสัมพันธ์คุณรู้ไหมครับว่าคุณไปดึงไปถึงไปลากเขาเนี่ยอันนี้หมายถึงว่า หลายคนที่ไปตามไปดึงไปถึงไปลากเนี่ยนะครับผมไม่ได้บอกทุกคนนะเดี๋ยวจะมีคอมเมนต์มีดราม่ามาข้างล่างว่าเออไม่ได้ไปตามนั่นนู่นนี่คือคุณไม่ตามก็ดีแล้วผมบอกหมายถึงว่าใครที่ยังตามถึงหรือดูหรือไปลากเขาอะไรยังไงก็ช่างก็อยากจะบอกว่าคือความพยายามมากกว่าปกติอะเอาง่ายๆมันแปลว่าเราไม่เราอย่าไปทำเลยมันเสียเวลาแล้วก็เสีย เสียความรู้สึกด้วยสิ่งที่เราจะทำได้มากที่สุดนะมันอาจจะยากนิดนึงแต่เราต้องเปลี่ยนแปลงที่ตัวเองก่อนก็คือใจเราต้องควบคุมใจตัวเองให้ได้ปล่อยวางให้ได้ก่อนนะครับถ้าคุณยังปล่อยวางไม่ได้นะครับคุณจะทำอะไรไม่ได้เลยเพราะว่าอะไรครับเพราะคุณกำลังจะตกอยู่ในเป็นเครื่องมือของอารมณ์ของความรู้สึกของตัวเองแล้วก็จะจมดิ่งอยู่กับปัญหาจมดิ่งอยู่กับความรู้สึกแบบนี้เห็นไหม บางครั้งเขาขอเลื่อนเราก็คิดว่าเขาขอเลิกนะครับ ทั้งที่ตามจริงมันเลื่อนไงไม่ใช่เลิก แต่เราแต่เราเนี่ยพยายามคิดว่าเขาต้องขอเลิกเราแน่ๆเลย เขาก็แค่แบบเหมือนอยากจะแบบทำนองน้ำใจ อยากจะพูดให้เราแบบอย่างนั้นอย่างนี้ คือมันก็จริงนะ บางครั้งมันก็มีโอกาสเป็นไปได้ มันแล้วแต่บุคคลมันไม่ทุกคนหรอก แต่อยากจะบอกว่าให้เราใจเย็นๆไง เพราะไพ่บอกว่าเราต้องปล่อยวางความรู้สึกตรงนี้เนาะ พยายามก็พยายามมันเป็นสิ่งที่ดี แต่พยายามมากเกินไป มันก็กลายเป็นแบบ ความรู้สึกที่อึดอัดได้ ดังนั้นเราก็ต้องอดทนหนักแน่นมั่นคงต่อความรู้สึก เคารพต่อการตัดสินใจของกันและกันเนาะ มีไพ่ The Emperor ด้วย The Emperor แปลว่าเขาก็แบบว่าอยากจะให้คุณนะเข้าใจในมุมมองทัศนคติของเขาด้วย เพราะถ้าเกิดเขาพร้อมเนี่ย เขาจะเปิดรับคุณอ้าแขนรับคุณแน่นอน แต่ถ้าเกิดเขาไม่พร้อมก็แปลว่าคุณก็ต้องเชื่อใจเขาบ้าง หรือก็ต้องแบบพยายามอดทนบ้างนะครับ เพื่อความสัมพันธ์ที่มันจะไปในทิศทางที่ดีเนาะประมาณนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ